ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโต้กาเดย์ วันนี้ผมตื่นเต้นที่จะพาคุณไปชม Mitsubishi Pickup Deluxe ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นหรูหราที่ผสานรวมสมรรถนะความสะดวกสบาย และความลับทางวิศวกรรมอันชาญฉลาดที่ซ่อนเร้นไว้ไม่ว่าคุณจะกำลังสร้างวิดีโอสาธิตการใช้งานเต็มรูปแบบเผยสเปค หรือสร้างรถในฝันสคริปต์นี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพอันทรงพลังที่สามารถนำภาพวิดีโอมาต่อยอด ได้ลองนึกภาพรถกระบะที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง และใช้งานได้จริงแต่ยังตกแต่งอย่างหรูหราประณีตกว่ารุ่นพื้นฐานแต่ยังคงสมรรถนะ ในทุกสภาวะนั่นคือสิ่งที่ตราสัญลักษณ์ Deluxe สัญญาไว้นั่นคือความหรูหราที่เหนือชั้นฟีเจอร์ที่เหนือชั้น โดยไม่ลดทอน ดี เอ็น เอ ของรถกระบะที่ทำงานหนัก ตั้งแต่เครื่องยนต์ดีไซน์ภายในไปจนถึงประสบการณ์การขับขี่เราจะสำรวจทุกสิ่ง รวมถึงความลับด้านการออกแบบเล็กๆ น้อยๆ ที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้เราเริ่มต้นจากหัวใจของรถกระบะทุกคันนั่นคือใต้ฝากระโปรงสำหรับปี สองพันยี่สิบหก Mitsubishi กำลังผลักดันตัวเลือกระบบส่งกำลังรุ่นใหม่สำหรับรถกระบะ ซึ่งมักจะเชื่อมโยงกับรุ่น Triton แอล สองศูนย์ศูนย์ รุ่น Deluxe น่าจะมีให้เลือกระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ สองจุดสี่ ลิตรที่ทรงพลังแอร์ และเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร หรือเครื่องยนต์ไฮบริดอ่อน ที่เน้นสมรรถนะมากกว่าในตลาดที่อนุญาตให้ปล่อยมลพิษ รุ่นเบนซิน อาจให้กำลังประมาณ สองเจ็ดศูนย์ สามศูนย์ศูนย์ แรงม้า และแรงบิด สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ห้าศูนย์ นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลจะเน้นเรื่องประสิทธิภาพและแรงบิดเป็นหลัก โดยอาจให้กำลัง สองศูนย์ศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ แรงม้า และแรงบิด สี่เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ นิวตันเมตร พัฒนามาจากเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรใหม่ ในรถกระบะรุ่นปรับปรุง และตัวอย่างรถยนต์ต้นแบบของ Mitsubishi ตัวเลือกเกียร์ในรุ่น Deluxe จะมีให้เลือกอย่างจุใจทั้งเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและอาจมีเกียร์ธรรมดาให้เลือกในบางตลาดระบบส่งกำลังรองรับทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ พร้อมโหมดต่างๆ เช่น สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสมัยใหม่ของ Mitsubishi เช่น Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี สอง หรือรุ่นพัฒนาต่อยอด ช่วยให้สามารถสลับการทำงานได้ขณะขับขี่ และล็อกเฟืองท้ายกลาง สี่ เชลซี ซี แอล แอล ซี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่รุ่น Deluxe แทบจะแน่นอนว่าจะมีในรุ่นที่สูงขึ้น คาดว่าตัวเลขการลากจูง และน้ำหนักบรรทุกจะแข็งแกร่ง ในหลายตลาดความสามารถในการลากจูงอาจอยู่ระหว่าง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม เมื่อเบรก และน้ำหนักบรรทุก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับการกำหนดค่าและข้อจำกัดของตลาดรุ่น Deluxe อาจมาพร้อมระบบระบายความร้อน ที่ได้รับการอัปเกรด เช่นระบบระบายความร้อนน้ำมัน และระบบส่งกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้ประสิทธิภาพยังคงที่และปลอดภัย เมื่อคุณบรรทุก หรือบรรทุกของหนักเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ วิศวกรอาจฝังอัลกอริทึมปรับแรงบิด ให้เรียบแบบปรับได้ไว้ ใน อี ซี ยู นั่นหมายความว่าอย่างไร ในระหว่างการเปลี่ยนเกียร์หรือการเปลี่ยนโหลดระบบจะปรับหรือปรับการส่งแรงบิดเล็กน้อยเพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุกซึ่งมีประโยชน์อย่างยอ ยิ่งเมื่อลากจูงสินค้าที่บอบบางกล่าว โดยสรุปคือ Deluxe ให้ความรู้สึกนุ่มนวลกว่าภายใต้แรงกด ทีนี้มาดูภายนอกกันบ้าง การออกแบบภายนอกในด้านรูปลักษณ์ Mitsubishi Pickup Deluxe ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เส้นสายที่โดดเด่น และรูปลักษณ์ดุดัน เช่นเดียวกับ Triton แอล สองศูนย์ศูนย์ รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมถึงกระจังหน้า Dynamic Shield ที่ปรับโฉมใหม่ไฟหน้าเลดที่คมชัดยิ่งขึ้น และซุ้มล้อที่บึกบึน รุ่น Deluxe จะมาพร้อมการตกแต่งภายนอกที่ยกระดับขึ้นได้แก่แถบกระจังหน้าโครเมียมหรือแบบซาตินฝาครอบกระจก